แต่ละคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Smart Money นะคะผลิตภัณฑ์เด่นโดนใจในวันนี้พูดคุยกันเรื่องของการออมทองนะคะหากนับย้อนไปนะคะในช่วงประมาณต้นเดือนที่ผ่านมานี้นะคะสมาคมผู้ค้าทองคำแห่งลอนดอนหรือว่า LBMA นะคะได้ทำการสำรวจราคาคาดการณ์ของทองคำในปี 2012 นะคะแล้วก็พบว่านักวิเคราะห์ต่างๆทั่วโลกเนี่ยต่างประเมินไว้นะคะว่าราคาเฉลี่ยของทองคำปีนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,766 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะหรือว่าทองคำมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้น 10.2% หากเทียบกับช่วงต้นปี หรือเพิ่มขึ้นประมาณ 12.3% เมื่อเทียบกับราคาเฉลี่ยจริงของปีที่แล้วนะคะแล้วก็มีคนประเมินไว้ด้วยนะคะว่าราคาเฉลี่ยสูงสุดน่าจะอยู่เหนือระดับ 2,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะเห็นโอกาสในการลงทุนทองคำแบบนี้แล้วนะคะหลายคนบอกว่าอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็อยากจะคว้าโอกาสนี้ด้วยแต่อาจจะติดปัญหาเนื่องจากไม่มีเงินก้อนสำหรับซื้อทองคำนะคะหรือว่าไม่มีเวลาเมื่อราคาทองคำปรับตัวลงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเวลาไหนเข้าร้านทองเพื่อซื้อทองคำแท่งหรือว่าลงทุนในรูปแบบอื่นๆวันนี้เราจึงนำหนึ่งทางเลือกนะคะซึ่งเป็นการลงทุนในทองคำผ่านการออมทองด้วยขั้นต่ำเพียงเดือนละ 1,000 บาทนะคะพูดคุยพร้อมกันในรายละเอียดเลยดีกว่านะคะกับทางด้านของคุณธนรัตน์ พศวงศ์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามคุณธนรัตน์ก่อนเลยค่ะสำหรับที่มาที่ไปของการคิดค้นโปรแกรมออมทองนี้เรามีจุดเริ่มต้นจากอะไรคะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเล่าเป็นเรื่องราวก็อาจจะฟังแล้วดูเหมือนชาวบ้านนิดนึงนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยร้านทองเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมาค่อนข้างนานนะครับปีนี้ของฮั่วเซ่งเฮงเองก็ปีที่61นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นกับนักลงทุนที่เข้ามาเนี่ยเรียกว่ารูปแบบของพ่อค้าแม่ค้าดีกว่านะครับเราก็จะเห็นเขา เก็บเงินค้าขายนะครับแล้วก็ซื้อทองรูปพรรณ1สลึงใส่คอไว้พอมีเงินมากหน่อยในปีถัดไปเขาก็มาขายทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็น2สลึงเปลี่ยนเป็นบาทหนึ่งตามลำดับนะครับจนทุกวันนี้เนี่ยหลายๆท่านที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เป็นลูกค้าทองคำแท่งของเรานะครับก็คิดว่าถ้าเอามาคิดแบบเชิงวิชาการนิดหนึ่งเราก็เรียกว่าเป็นการซื้อขายคล้ายๆหุ้นแบบถัวเฉลี่ย
ค่ะ
dollar cost average นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เองจริงก็ประจวบเหมาะกับประมาณ2ปีที่แล้วเรื่องราคาทองก็วิ่งค่อนข้างดีผลตอบแทนดีเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาขึ้นไปสูงเนี่ยนักลงทุนที่จะมาซื้อทองคำแท่ง5บาทก็เป็นเงินที่จำนวนค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับนักลงทุนที่เรียกว่าเป็นหน้าใหม่หรือว่า
ค่ะ
คนทำงานที่เป็นเงินเดือนประจำนะครับก็อาจจะไม่มีเงินพอที่จะมาลองทดลองในการลงทุนแบบนี้แต่อยากได้ผลตอบแทนที่ดีและมีความรู้ความเข้าใจ
ค่ะ
ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่สามารถใช้เงินจำนวนน้อยแล้วก็เข้าลงทุนทองคำได้ครับ
ค่ะการออมทองเนี่ยเรานำมาเปรียบเทียบสำหรับเรื่องของการได้ผลตอบแทนชนะเงินเฟ้ออยู่เสมอนะคะมีตัวเลขที่น่าสนใจ
ครับ
ซึ่งคุณธนรัตน์นำมาฝากกันด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการออมทองเปรียบเทียบกับการออมเงินใช่ไหมคะ อยากให้เล่าให้ฟังถึงตัวเลขนี้นิดนึงค่ะ
ครับ ครับก็อย่างที่เรียนครับราคาทองคำเองจริงๆทุกๆปีเนี่ยก็จริงๆก็เป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่ชนะเงินเฟ้ออยู่แล้วนะครับแล้วเราก็เทียบตัวเลขให้ดูว่าใน
ค่ะ
5 ปีหลังเนี่ยการปรับตัวของราคาทองก็ค่อนข้างสูงและเร็วนะครับแต่ก็ตามมากับความผันผวนด้วยนะครับ5
ค่ะ
ปีย้อนหลังเนี่ยเราเห็นว่าราคาทองเนี่ยปรับตัวถึงประมาณ 17% นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เงินเฟ้อในแต่ละปีเนี่ย 3% นะครับแล้วก็เงินฝากก็อาจจะเฉลี่ยอยู่ประมาณเกือบ 2% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านเอาเงินฝากไปฝากธนาคารผมคิดว่าการที่ไม่ชนะเงินเฟ้อก็ทำให้เงินของเราถดถอยด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ทองคำก็เลยเป็นทางเลือกหนึ่งซึ่งคล้ายๆกับการปฏิบัติเหมือนเราไปฝากเงินฝากประจำแต่เราก็ฝากเป็นการซื้อทองประจำนะครับแล้วก็สามารถได้ผลตอบแทนที่ชนะเงินเฟ้อครับ
ค่ะถ้ามองแล้วเนี่ยอย่างคุณธนรัตน์บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าการออมทองทุกๆเดือนก็เป็นการเฉลี่ยต้นทุนในการลงทุนด้วยนะคะถ้ามองแล้วในแง่มุมของการลงทุนเนี่ยผลตอบแทนหลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเราซื้อแบบเฉลี่ยกับการซื้อเมื่อถึงจังหวะเวลาที่ราคาทองปรับลงเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วแบบไหนน่าจะให้โอกาสได้มากกว่ากันคะ
ก็ถ้าเกิดนักลงทุนแม่นพอที่ทุกครั้งที่เข้าซื้อเนี่ยเป็นการที่ปรับฐานต่ำสุดเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะเป็นต้นทุนที่ดีนะครับแต่ว่าในแต่ละปีที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
5 ปีย้อนหลังเนี่ยเราก็เห็นค่าความผันผวนถึงประมาณ 35% หรือถ้าเปรียบจากปีนี้ง่ายๆเนี่ยเราเห็นตอนต้นปี 1,600 เหรียญนะครับ
ค่ะ
มีช่วงที่ก่อนที่ทองจะปรับตัวลงมาขนาดนี้เนี่ยก็ขึ้นไปถึง 1,800 เหรียญซึ่ง200 เหรียญแล้วก็ในช่วงเวลาอย่างเมื่อคืนนี้เองนะครับมาถึงวันนี้ราคาทองก็ปรับลงมา 50 เหรียญซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ย เนื่องจากเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนและมีการเก็งกำไรมากเนี่ยค่าความผันผวนก็มากตามด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยากสำหรับนักลงทุนที่จริงๆแล้วจะเข้าไปซื้อได้ในราคาที่ถูกที่สุดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการซื้อถัวเฉลี่ยเนี่ยก็ถ้าเทียบเป็นระยะยาวแล้วเนี่ยก็จะทำให้เขาซื้อได้อยู่ในราคาเฉลี่ยของภาวะตามตลาดนะครับถ้าเขาเป็นการซื้อออมอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เดิมทีเนี่ยเราตั้งสำหรับเม็ดเงินในการออมทองไว้ 5,000 บาทถูกต้องไหมคะแล้วก็มีการปรับลดลงมาเหลือ
ครับ ครับ
1,000 บาทอะไรเป็นประเด็นที่ทำให้เราเนี่ยลด
ครับ ครับ
ขั้นต่ำในการลงทุนคะ
ครับ จริงๆแล้วเรียกว่าเป็นการตอบรับจากนักลงทุนรายย่อยมากกว่านะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าถามว่า 1,000 บาทที่เราทำให้เนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันสำหรับพนักงานที่ต้องมาจัดแจงตัวเอกสารในทั้งหมดเพียงแต่ว่าเราคิดว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็อยากจะให้กับนักลงทุนนะครับเนื่องจากว่าปีที่ผ่านมาเองเนี่ย2
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองปรับตัวสูงค่อนข้างมากนักลงทุนหลายหลายกลุ่มที่สนใจที่อยากจะลงทุนทองเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นมูลค่าที่สูงไปทำให้เขาลำบากในการออมนะครับเพียงแต่ว่าพอปรับลงมาแล้วเนี่ยทำให้นักลงทุนเนี่ยเก็บออมไปเรื่อยๆหรือ
ค่ะ
นักลงทุนที่คิดว่าจะออมให้ตัวเองก็กลายเป็นเปิดบัญชีออมทองให้กับลูกหลานนะครับแล้วก็จริงๆเราตั้งกรอบไว้อยากจะชวนนักลงทุนลงทุนระหว่าง 1,000 ถึง 20,000 ผมเองก็มีนักลงทุนรายหนึ่งที่ผมก็แปลกใจว่าเขาก็ลงทุนมากสุดถึง
ค่ะ
500,000 บาทต่อเดือนแล้วเขาก็ซื้อสะสม ซึ่งจริงๆนักลงทุนที่มีเงินเยอะพอที่จะซื้อทองคำแท่งเนี่ยเขาสามารถจะเลือกซื้อทองคำแท่งได้เองในตามเวลาภาวะตลาด
ค่ะ
แต่ก็จะเป็นอีกผมคิดว่าเขาก็อาจจะอยู่ในรูปแบบที่คิดว่าการซื้อไปเรื่อยๆถัวเฉลี่ยเนี่ยได้ต้นทุนที่ดีกว่าซึ่งจริงก็มีตัวเลขมาแสดงให้ดูด้วยของปี 54 ที่ผ่านมาครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวเลขนี้
เราก็จะเห็นว่าถ้าเราซื้อถัวไปเรื่อยๆเนี่ยทุกๆเดือนเนี่ยกับการซื้อปลายปีครั้งเดียวถ้าเรามีความเชื่อว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์เป็น safe haven นะครับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆตามภาวะเงินเฟ้อเราก็จะเห็นว่าราคาทองเนี่ยในระยะยาวก็มีการปรับตัวขึ้นเรื่อยๆการที่เขาซื้อสะสมไปเรื่อยๆในเดือนที่ราคาทองถูกเขาก็จะได้น้ำหนักทองไปเก็บไว้ค่อนข้างเยอะนะครับก็ถัวๆกันไปพอมาเทียบตัวเลขระหว่างอย่างปี
ค่ะ ค่ะ
54 ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเขาซื้อครับถ้าเขาซื้อถัวมาแต่ละเดือนในมูลค่าที่เท่ากันเขาก็จะได้ในต้นทุนในการซื้อทองถูกกว่ามาซื้อตอนปลายปีประมาณ
ตลอดทั้งปี
14% ทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่น่าอัศจรรย์ครับและในปีก่อนหน้านั้นเราทำตัวเลขออกมาก็ได้ผลดีกว่าการซื้อปลายปีถึง 8% เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทุกๆปีเนี่ยถ้าเราคิดว่าทองปรับขึ้นประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์หักเงินเฟ้อ 3% ยังไงก็ชนะเงินฝากธนาคารครับ
ค่ะมองว่าประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับสำหรับเรื่องก่อนการลงทุนออมทอง
ครับ
กับทางด้านของการใช้วิธี Dollar Cost Average เนี่ยเขาจะได้รับอะไรที่น่าจะเป็นอานิสงส์ในการลงทุนกับเขาบ้างคะ
ครับผมคิดว่าเป็นวินัยในเรื่องการออมมากกว่านะครับจริงๆเราก็เห็นนักลงทุนมีผลิตภัณฑ์ในการลงทุนมากมายนะครับเพียงแต่ว่าผลตอบแทนที่ดีก็มาพร้อมความเสี่ยงด้วยนะครับแต่ทองคำเองก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนในประเทศไทยเองเนี่ยคุ้นเคยกันมาช้านานนะครับแต่ว่าก็จะมีการลงทุนในหลายรูปแบบอย่าง
ใช่ค่ะ
Gold Futures เนี่ยก็อาจจะต้องเข้าใจทางเทคนิคมีวินัยการลงทุนแต่ถ้าเกิดอยากจะออมแต่ออมผ่านทองคำผมคิดว่าเป็นการซื้อทยอยเก็บเนี่ยจากเงินที่เราเหลือจากเงินเก็บเราหักค่าใช้จ่ายไปผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระจายการลงทุนที่ดีครับ
ค่ะการออมทองแบบนี้จริงๆแล้วน่าจะเหมาะกับใครคะ
ผมคิดว่าเหมาะกับทุกคนที่อยากจะมีเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นการออมนะครับแล้วก็อาจจะเป็นนักลงทุนที่อยากออมแบบระยะยาวหน่อยเนื่องจากว่าโครงการออมทองเนี่ยเราก็แนะนำลูกค้าว่าควรจะออมประมาณ6เดือนถึง1ปี
ค่ะ
ขึ้นไปเขาก็ถึงจะเห็นผลอย่างชัดเจนนะครับ แต่นักลงทุนเนี่ยหลายๆกลุ่มก็อาจจะเป็นพวกเก็บออมแล้วอาจจะไม่มีเวลามาดูหรือไม่มีเวลามาดูตามราคาตามข่าว
ค่ะ
ซื้อขายทุกวันผมคิดว่าเป็นการออมแบบที่เห็นผลตอบแทนที่ได้ผลตอบแทนที่ดีในแต่ละปีไปก็เป็นกลุ่มลูกค้าครับ
ค่ะทีนี้มาพูดคุยถึงขั้นตอนรายละเอียดเลยดีกว่าสำหรับเรื่องของโปรแกรมออมทองกับฮั่วเซ่งเฮงนะคะต้องถามก่อนว่าเม็ดเงินออมต่อเดือนขั้นต่ำที่เราบอกว่า
ครับ ครับ
1,000 บาทแล้ววิธีที่ลูกค้าไปสมัครกับเราเนี่ยเขาจะต้องทำธุรกรรมอะไรบ้างคะ
ครับ ครับก็ง่ายมากครับลูกค้าก็สมัครสมาชิกกับเรานะครับกรอกใบสมัครเสร็จก็สามารถผูกบัญชี ATS ผ่านทางธนาคารชั้นนำได้นะครับแล้วก็จะมีการตัดบัญชีทุกๆเดือนนะครับเพื่อออมเงินให้ลูกค้านะครับการตัดบัญชีก็จะตัดทุกๆวันที่1นะครับตอนช่วงเย็น 5:30 น.ราคาปิดนะครับก็จะมีราคาประกาศบนเว็บของฮั่วเซ่งเฮงนะครับแล้วก็ไปซื้อทองให้นักลงทุน
ค่ะ ค่ะ
ทุกๆวันที่2ขอประทานโทษครับคือตัดเงินวันที่1แล้วก็ไปซื้อในวันที่2ตอน
ค่ะ
5:30 นนะครับก็จะทำให้ นักลงทุนเนี่ยสามารถเราก็จะตัดให้นักลงทุนทุกๆเดือนในวันเวลาที่เท่ากันอย่างนี้แต่ว่านักลงทุนที่เก็บไปแล้วเนี่ยอยากจะเอาน้ำหนักทองที่มีอยู่เนี่ยขายออกมาเป็นน้ำหนักก็สามารถขายได้ทุกเวลาโดยการโทรเข้ามาที่
ค่ะ
call center ของเรานะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเขาอยากจะเก็บสะสมไปเรื่อยๆวันที่ครบเป็นเหรียญ1บาทก็สามารถมาแลกเป็นเหรียญทองคำออกไปได้หรือถ้าครบ5บาทจะมาแลกเป็นทองคำแท่งออกไปก็ได้เช่นกันครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติยังไม่ครบเหรียญ1บาท
ครับ
ก็สามารถกลับมาเป็นเงินสดได้
ก็ขายเป็นเงินสดออกมาได้ครับแล้วทองที่เราเก็บให้นักลงทุนเราก็เก็บให้นักลงทุนถึงทศนิยม4หลักนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็คิดว่าลงเงินไปนี่ก็คงได้ทองไปเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากๆครับ
ค่ะเพราะว่าเรื่องของการออมเงินสมมติลงทุนขั้นต่ำเดือนละ 1,000 บาทเนี่ยเราก็ไปซื้อแบบคิดตามน้ำหนักของทองคำจริงๆเลยถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าวันที่1เป็นวันที่ไม่ใช่วันทำการธรรมดา
ครับ
เราก็ยังสามารถตัดบัญชีแล้วก็นำเงินไปซื้อทองในวันที่2 ทุกๆเดือนเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับ เราก็จะตัดล่วงหน้าก่อน1วันครับแล้วก็มาซื้อในวันที่2ให้ลูกค้าเพียงแต่ว่าเราจะใช้ช่วงเวลาในการตัดบัญชีของลูกค้าในทุกๆเดือนอย่างสม่ำเสมอในช่วงต้นเดือน
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นข้อผูกมัดแล้วก็เป็นคล้ายๆกับทางด้านของระเบียบไปเลยว่าในทุกๆวันที่1ต้นเดือนเนี่ยจะต้องมีการตัดเงินเพื่อไปซื้อในวันที่2
ครับ ครับก็เพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการนะครับเนื่องจากว่าเงิน 1,000 บาทจริงๆแล้วก็ได้ทองประมาณ1กรัมเองนะครับแต่ว่าเราก็อยากจะสนับสนุนให้นักลงทุนเนี่ยสามารถเก็บออมเป็นช่องทางเลือกอีกแบบหนึ่งครับที่ชนะเงินฝากแล้วก็ยังไม่ค่อยมีความเสี่ยงมากเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ตัวอื่นครับ
ค่ะ แล้วเราคิดค่าธรรมเนียมในการบริการยังไงบ้างคะ
ครับไม่ได้คิดครับแล้วจริงๆก็ยังให้บริการเพิ่มเติมด้วยว่านักลงทุนที่ สมมุติตัดซื้อกับเราทุกๆเดือนแล้วเนี่ยภายใน4วันเราก็จะมีแจ้งไปทางไม่อีเมลก็ทางไปรษณีย์นะครับว่าท่านได้มีเงินออมมีทองที่ออมไว้กับเราเป็นน้ำหนักเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็นักลงทุนเองก็ยังสามารถ ใช้แอปพลิเคชันผ่านทาง iPhone ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของฮั่วเซ่งเฮงในการตรวจพอร์ตดูยอดออมทองของเขาเองได้ผ่านทางมือถือด้วยครับ
ค่ะซึ่งทองคำที่เราไปซื้อเนี่ยเป็นทองคำ 96.5%
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะแล้วก็ถ้าหลายคนบอกว่าเริ่มออมไประยะแรกนะคะแล้วก็อยากจะเพิ่มเงิน
ใช่ครับ ได้ครับ
สำหรับเดือนต่อๆไปก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ได้ครับเพียงแต่เราก็ขอให้ช่วยแจ้งเราก่อน2วันที่เราจะตัดเงินครับแล้วเราก็จะจัดการให้ครับ
อ๋อ ค่ะแล้วในแง่มุมของการที่ลูกค้าบางคนอาจจะมีข้อติดขัดบางประการและทำให้ในเดือนนั้นไม่ได้ใส่เงินออมเข้าไปในบัญชีหรือไม่มีเงินให้ตัดเนี่ย
ครับ ครับ
ตรงนี้ถือว่าธุรกรรมตรงนี้ยังคงอยู่หรือเปล่าคะ
ครับ ถ้าช่วงที่ตัดเงินแล้วนักลงทุนไม่ได้มีเงินอยู่ในบัญชีจริงๆจะมีเจ้าหน้าที่คือโทรไปสอบถามอีกทีหนึ่งว่าเขาจริงๆยังอยากจะออมในเดือนนั้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีความประสงค์ที่ออมก็สามารถผ่านเดือนนั้นไปได้เพียงแต่ว่าเราขอว่าในเบื้องต้น3เดือนแรกเนี่ยอยากจะให้ทำอย่างสม่ำเสมอเราก็จะพยายาม
ค่ะ
เรียกว่าให้นักลงทุนมีวินัยในการออมไปด้วยนะครับแล้วก็ อยากให้นักลงทุนถือระยะยาวแต่ก็ไม่ได้มีการผูกมัดกันเพียงแต่เราอยากจะช่วยสร้างวินัยตรงนี้แล้วก็ทำให้เขามีเงินออมครับ
ค่ะมองว่าในแง่มุมของการเปิดโครงการออมทองนี้นะคะย้อนกลับไป2ปีแล้วสำหรับโครงการนี้ความนิยมจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ครับก็ถือว่าดีครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ประมาณ 3,000 รายที่ลูกค้าที่เรามีนะครับแล้วก็ยังเป็นตัวเลขที่ยังโตขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆที่ที่เราไปออกบูธไปจัดงานสัมมนาหรือว่าจะไปเยี่ยมโรงงานหรือบริษัทต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยให้ความสนใจและเข้าใจได้ง่ายครับ
ค่ะพฤติกรรมการลงทุนในทองคำของคนไทยเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ เปลี่ยนแปลงไปครับแต่ว่าในเรื่องของการออมเนี่ยผมคิดว่าออมผ่านทองคำเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่อยู่กับคนไทยแล้วก็อยู่มาช้านานนะครับแต่ว่าในเรื่องของนักลงทุนที่เข้ามาเก็งกำไรในระยะสั้นก็มากขึ้นเนื่องจากมีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่เอื้ออำนวยในการเคลื่อนไหวของราคาที่เปลี่ยนไปค่อนข้างเร็วด้วยครับ
ค่ะและรูปแบบนี้น่าจะเอื้อประโยชน์กับตลาดหรือการพัฒนาตลาดในระยะต่อไปด้วยหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นครับเพราะเนื่องจากว่าเรื่องของการประกันเงินฝากก็จะหมดไปนะครับจริงๆนักลงทุนส่วนหนึ่งเราก็อยากจะแนะนำว่าน่าจะแบ่งเงินออมออกมาสัก 10% ต่อเดือนจากเงินเดือนรายได้ที่เรามีนะครับเพื่อการลงทุนและเป็นการเก็บออม
ค่ะ
ในส่วนนี้เองเนี่ยเราก็คิดว่าในระยะยาวเนี่ยถ้าเขาสามารถมีช่องทางเลือกที่สามารถเอาเงินของเขามาดูแลและพัฒนาในสิ่งที่เขาเรียกว่าเสี่ยงน้อยหน่อยแต่ได้ผลตอบแทนที่ดีก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งเพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยผมคิดว่าเงินที่เขาอุ่นใจก็คือฝากไว้ในธนาคารแต่ผลตอบแทนอาจจะค่อนข้างน้อยครับ
ถ้ามองแบบนี้แล้วเนี่ยเรื่องของการลงทุนในทองคำมีมุมมองยังไงบ้างคะสำหรับฮั่วเซ่งเฮงที่มองตลาดในระยะต่อไปอาจจะถึงสิ้นไตรมาส
ครับ
2หรือว่ายาวไปถึงปลายปี
ครับ ปีนี้ต้องเรียกว่าเป็นปีที่พิเศษหน่อยนะครับถ้าถามก็คงจะต้องบอกเป็นปีที่เรามองราคาทองเป็นช่วงที่ราคาผันผวน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผันผวนไปตามข่าวสารด้วยนะครับเนื่องจากว่าทุกคนก็จับตามองไปที่เศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็การอัดฉีดเงินเข้าระบบซึ่งมีผลมากๆต่อเงินที่ไหลเข้ามาในเรื่องของการลงทุนนะครับ
ค่ะ
ทุกแต่ละครั้งที่เราเห็นประธานเฟดออกมาพูดก็เป็นทิศทางที่เปลี่ยนไปได้ตามทุกคำพูดเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมคิดว่าต้องใช้ความระมัดระวังนะครับนักลงทุนอาจจะต้องศึกษาหลายๆเครื่องมือนิดนึงนะครับแล้วก็แบ่งการลงทุนเป็นระยะยาวกับระยะสั้นนะครับระยะยาวก็อาจจะซื้อผ่านทองคำแท่งหรือโครงการออมทองส่วนระยะสั้นอาจจะเข้าลงทุนใน
ค่ะ
ETF หรือตัวทองคำแท่งเองหรือแม้กระทั่งตัวฟิวเจอร์สได้นะครับแล้วก็ข้อมูลข่าวสารคงเป็นสิ่งที่สำคัญครับ
แล้วเขาจะบริโภคข้อมูลยังไงดีคะคุณธนรัตน์เพราะว่าต้องยอมรับว่า อ่อนไหวเหลือเกินสำหรับนักลงทุนต่อข่าวสารข้อมูลที่เกิดขึ้น
ครับก็คิดว่าข่าวสารทุกวันนี้ก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วก็เยอะมากจนบางครั้งก็กลัวว่า นักลงทุนเนี่ยจะไปตามข่าวสารจน ไม่มี fundamental เป็นของตัวเองเลยแต่ผมคิดว่าการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยงเลยอย่างช่วงเวลาที่เราเรียกว่าผันผวนเนี่ยก็คงอาจจะต้อง save เงินไว้บ้างไม่ใช่ว่าลงทุนไม้เดียวแล้วก็ซื้อหมดเลยนะครับอาจจะต้องเป็นการทยอยซื้อหรือใช้กลยุทธ์บางอย่างอย่างเช่น ผมคิดว่าถ้าการซื้อแบบทองคำแท่งเก็บยาวในช่วงที่ถูกหรือออมทองบางช่วงสั้นๆเวลาทองปรับขึ้นไปก็จะใช้ฟิวเจอร์ในการขายก่อนเพื่อทำกำไรแล้วก็ยังรักษาต้นทุนของทองที่ถือไว้นะครับ
ค่ะ มองว่าแง่มุมของการลงทุนในทองคำนะคะระยะยาวมากกว่า 3-5 ปีขึ้นไปเนี่ยยังถือเป็นสินทรัพย์ที่มี
ครับ
value มีโอกาสที่จะมี value เพิ่มขึ้นหรือเปล่าคะ
ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเรายังมีความเชื่อว่าทองคำยังเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe haven อยู่ผมคิดว่าเรื่องของการลงทุนทองก็คงไม่ได้หนีไปไหนไกลนะครับเพียงแต่ว่าปัจจัยก็คงเป็น cycle ของมันเองว่าช่วงนี้เนี่ยคนอาจจะให้ความสำคัญหุ้นหุ้นก็ขึ้นเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งหุ้น down ทองก็ขึ้นหรือว่าโยกเงินระหว่าง US ดอลลาร์กับทองเองอันนี้มันเป็นสิ่งที่เห็นเป็น cycle อยู่แล้วเพียงแต่ว่าช่วงนี้เวลาโยกแต่ละทีก็แรงนิดนึงเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ต้องผมเรียกว่าเข้าออกต้องใช้ความระมัดระวังครับ
ค่ะนักลงทุนไทยถือว่ามีการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนในทองคำมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ผมคิดว่านักลงทุนไทยเนี่ย2 ปีที่ผ่านมาเข้าใจในเรื่องการลงทุนมากขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเดิมทีเนี่ยอาจจะถนัดในการซื้อขายทองทั้งรูปพรรณทั้งทองคำแท่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็จะถนัดเล่นขาขึ้นอย่างเดียวนะครับแต่ในภาวะที่ผันผวนแล้วพอมี Gold Futures ออกมานักลงทุนหลายๆท่านเองก็รู้จักการที่ขายออกมาล่วงหน้าก่อนเหมือนกันในราคาที่แพงแล้วมาซื้อกลับในราคาที่ถูกเพราะฉะนั้นก็เพิ่มเรียกว่ายิ่งมีปัจจัยความผันผวนมากเท่าไหร่ก็เพิ่มโอกาสในการลงทุนมากเท่านั้นเพียงแต่ว่าต้องจับทิศทางให้ดีก่อนเข้าลงทุนครับ
ค่ะอยากแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างคะสำหรับมุมมองในการลงทุนทองคำในระยะต่อไปแล้วก็อาจจะให้ฝากถึงโครงการออมทองของฮั่วเซ่งเฮงด้วยค่ะ
ครับ ครับจริงๆผมคิดว่าการออมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเองก็อยากมีเงินออมเพียงแต่ว่าพอเราออมไปสักพักหนึ่งเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะได้ผลตอบแทนที่ดีแต่มันก็จะตามมาด้วยความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในแต่ละผลิตภัณฑ์เองก็มีข้อดีข้อเสียของเขาเองนะครับก็จะต้องเลือกใช้ประโยชน์ให้ถูกหลักนะครับในเรื่องของโครงการออมทองเนี่ยผมคิดว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่ดีในการสนับสนุนเรื่องเงินออมของนักลงทุนหรือของประชาชนในหมู่มากนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องของทองคำเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนที่ยังเป็นไกลตัวเนี่ยทางฮั่วเซ่งเฮงเองกับหลายๆโบรกที่เป็นโบรกทองเนี่ยเราก็มีการให้สัมมนาที่ออฟฟิศเราไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วทุกอาทิตย์นะครับก็อยากจะให้เข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มาศึกษาในเรื่องของทางเลือกการลงทุนผ่านทองคำครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าทองคำเองก็ถือเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์นะคะซึ่งเป็นทางเลือกในการลงทุนในตลาดบ้านเราที่ได้รับความนิยมพอสมควรในตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมานี้ด้วยนะคะดูได้จากตลาดที่ขยายขึ้นไม่ว่าจะเป็น Gold Futures ETF หรือแม้แต่กองทุนในทองคำนะคะรวมทั้งทองคำแท่งแล้วก็บรรดาทองคำรูปพรรณและโปรแกรมออมทองนี้ด้วยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ทางฮั่วเซ่งเฮงนะคะเราได้ขึ้นเบอร์ติดต่อแล้วก็ทางเว็บไซต์ไว้แล้วด้วยค่ะที่สำคัญการศึกษาข้อมูลถือเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการลงทุนนะคะยังไงก็รับฟังสัมมนาดีๆจากทางโบรกเกอร์ทองคำรวมทั้งฮั่วเซ่งเฮงที่นำเสนอให้แบบฟรีๆได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับคุณธนรัตน์ พศวงศ์นะคะกรรมการผู้จัดการจากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่คือผลิตภัณฑ์เด่นโดนใจที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะติดตามกันได้ทุกๆสัปดาห์แบบนี้ค่ะและวันนี้นะคะเวลาของรายการ Smart Money ครบเครื่องเรื่องการลงทุนหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถคลิกเข้าไปแนะนำติชมหรือว่าชมรายการย้อนหลังได้นะคะที่ www.moneychannel.co.th ค่ะส่วนตอนนี้หมดเวลาแล้วดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามและสวัสดีค่ะ
Do not forget small kindnesses and do not remember small faults. อย่าลืมความเอื้ออารีที่เล็กน้อย และอย่าจดจำความผิดเล็กๆ น้อยๆ สุภาษิตจีน